โอ้ มาทำงาน ไฟดับ สู้ชีวิตมาก มืดตื้อ
มันต้องมีไฟวะ
ฮะ เขาลากมาแล้วเหรอ เอาของมาเฉยเลย เออในนี้เขามีไฟอะไรอ่ะ
ไฟฉุกเฉิน แต่ก็จะไม่ค่อยมียุงอะนะ
อู้มันร้อนไง นั่นกาแฟ
เธอจะเขียนอันไหน
อ๋ออืมอืม
อันนี้อันที่หก
ดูมาดูมาดู ดูเด้อ
ไฟมาแล้วเหรอ
ชีวิตสู้มาก สู้ชีวิตมาก
สู้ชีวิตชีวิตสู้กับ
เพราะว่าหนูรอแบบนั้น ได้จอนนี่อะคุณดี
จากผีหรือคน
ตายซื้อจอนนี่แล้วนะ ผู้ใดขึ้นผู้ใดลง
<laughs> สู้ชีวิตมากเลย มันชีวิตมนุษย์โรงงาน ไฟดับ
ไม่ใช่คิดอีกแล้วบอก
ไลฟ์สด
ไฟเปิด
ไลฟ์สด
เออ มืดมากเลย
เขาเห็นหน้ามึงด้วยเหรอ
ไม่รู้จักผีหรือคน <laughs> ชีวิตมนุษย์โรงงานแบบ
แต่สร้างค่ะ ไว้ได้นะ
นะ
มันจีเคยมันเหตุงานเหรอมันเหตุงาน
อ๋อ ไฟดับ
อะไร
ไฟดับก็ยังต้องทำงาน
ฝันไหมวันนี้ฝัน
ไม่ทำหรอก ยืนรอ
ฝันว่ารถหนูโดนชน
อืม
แล้วรถไม่รู้ว่าเป็นรถเก๋งหรือรถกระบะแต่ทะเบียนมันเหมือนกัน
มืดไปหมดเลย
ก็เลยไปจะซื้อหวยลาวหกสี่
เออว่ะหวยลาวนี่ว่ะตุน ลืมเลย
อ่า
ป๊าด
ดู โรงงานนวนคร
ไปล้างรถใช่ไหม แล้วซื้อทะเบียนรถไปล้างรถที่ไรมันจะออกทะเบียนรถ แม่งออกเก้าสองเจ็ดสองไม่ได้ซื้อเออซื้อเจ็ดสองเก้าสองไม่ได้ซื้อ
ห้องน้ำไม่สามารถเข้าได้นะคะ
สามตัวน่ะซื้ออยู่นะ
ไฟดับ
พี่เดียมได้ติดต่อใครอะไรไหมบ้าง
บัวนี้
พอเห็นแต่เราขี่รถกลับมา
ฮะ
เห็นแต่เราก็ขี่รถกลับมาว่า ได้ติดต่อยังไงบ้าง
ให้น้องๆเขียนชื่อ
อ๋อ
และเวลาเข้างานส่ง
อ่าเดี๋ยวคือตอนเนี้ย เดี๋ยวไป เอฟ หนึ่งกันหมด
หา
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
เพราะว่า เอา
<laughs>
รถไฟฟ้ากันนะ
เมื่อไหร่เขาให้ไปหนึ่ง
ย้ายที่ทำงาน
ให้ให้ไปเพิ่ม
เอออุปกรณ์อยู่ทางไหนเบิด
ผี
เออข้างในไม่ไม่มีอะไรไม่มีควันเข้ามาแล้ว
เขาก็ย่างออกผล
ได้ได้เข้า เพราะเขาแบบว่า
สั่ง หนึ่งแม่
บ
ทำบ้าน
เขาก็ไม่อะไรเพราะเพราะว่า
ตอน ตอนแรกเราบ่ได้บอกให้ไปตอนนี้เด้พี่เลี่ยมอ่ะ
วันนี้บอกอยู่เลยว่ะ
เพราะว่าเพราะว่ารถรถ
มาทำงาน ไฟดับ
ไฟฟ้า
มืดหมดเลย
พี่ไปส่งแม่นบ่
เราโทรมาหา
ไปยังสากล
สู่ชีวิตมากเลยอ่ะ
ว่าแล้ว
ไปเบิร์ดเลยเหรอ
<laughs>
เพราะว่า
ยืน
เพราะว่าเพราะว่าถ้า
หน้าปักลักปักแลกกันหมดเลย
ถ้าไฟมา
ยืนรอทำงาน
เพราะว่ามันก็เริ่มต้น เราบอกไม่เปลี่ยนเราเลย
นั่งกับคนมาละเด้เนาะ
คนมาแล้วแต่เรา
บ่แม่นสมมุติว่า
เราเราบอกเราไฟมา
อันนี้ไปดู อันนี้ก็เพื่อน เพื่อนรอเข้าทำงาน อ่ะทักทายผู้ชมหน่อยสิ
สวัสดี
<laughs> เห็นไหม <laughs> สู้ชีวิตมากเลย
โอ้โห
หนุ่มสาวโรงงานนวนคร ดูดิ
มืดตื่นมองเห็นอยู่
สวยไหมล่ะคนนั้นอ่ะ เห็นหน้า <laughs> สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ อุ้ยเฮาเนาะ
ไป
ไปยัง
ไป
ได้แล้ว
ไฟดับ อะไรอะทำไมต้องให้เราไป เอฟ หนึ่งเลยวะ เออ
เออว่าแล้วพักร้อนดีกว่าอีกกูย่อมเสียพักร้อนเลยเนี่ย
ไม่หรอก เสือนั่นแหละให้เราไปอ่ะ
พี่โดไปส่ง เฮ้ยมึงไลฟ์สดมึงพูดทำไม
ไม่ใช่ที่อยู่ก็มี
หืม
เอฟหนึ่ง
ไลฟ์สดพูดทำไม
ไปแล้วก็ไปเออัดที่นั่งก็ไม่มี
ไม่เป็นไร
โอ้เดี๋ยวเขาก็มามันเข้าไปในไอ้นี่พี่เข็มนะ
ที่ยืนก็ไม่มี
หืม
ถ้ามีเขาไปเห็นนั่นน่ะ
ลา
โอ้พูดแค่นี้หนึ่งเป็นอย่าง <laughs> ไม่ใช่เป็นอย่าง
ไม่ต้องพูด เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เข้าไปอยู่ในวิดีโอมันก็อยู่ยาวเลยนั่นน่ะ
หืม ใครจะไปเห็น ใครจะไปดู
เผื่อเขาไปดู
คงดีกว่าว่าประตูทาง
เข้าใจระบบ
แผนกอื่นไม่เห็นได้ไปเลยเนาะ
ครบอย่างว่ามีแต่แผนกเราแผนกเดียวนี่แหละระบบขี้เกลือนี่นะ
เออ
ใจลากลาก
ไม่แล้วเราจะไป
ได้บ่
เออลาพักร้อนแม่
เออลาพักร้อนเลยเราอะ เออเสียดาย
ลาได้แต่เขาจะอนุมัติให้เราไหมแค่นั้นแหละ
โอ้เรามาลามา <laughs> ไม่แล้วให้เราไปทำอะไรก่อน
เออแม่น
ก็ไปเออาร์เต้นอยู่นู่น ไม่เป็นไรเขาให้เราไป
ไม่มีที่อยู่เลยนะเอฟหนึ่งอ่ะ
เป็นไรเราไปนั่งเล่น จ้าเอ๋
ใช่
เอาไปไปไปยืมไฟปุ่น แบบ สู้ชีวิตมากเลยหนุ่มสาวโรงงานดู
โอ้ยเป็นตามรถอยู่ไหน
สู้ชีวิตมากเลยอ่ะ แบบ โอ้ยเนาะ <laughs>
ตาก็อยู่ข้างใน
มือตื้อตื้อ
ของพี่บ้าง
ไปไหนอ่ะ
ไปเอาของก็ว่ามันลอยยิ้มมาก
ข้างในน้องก็มี
เอาของเอาดิของล้างไว้นี่เหรอ
ไม่รู้เขาทำอะไรกัน ไฟดับมาทำงาน ไฟดับมืดตื้อๆเลย อันนี้โรงงานรอบข้าง แต่ว่าโรงงานเต็งไฟดับ มืดมาก มองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนพนักงาน อะไรก็ไม่รู้ ดูดิ สู้ชีวิตมาก แล้วแล้วเราก็ต้องขับรถไปกันใช่ไหม ไป เอฟ หนึ่ง เขาให้เขาให้ เขาคงไม่ให้เราอยู่ยาวหรอกมั้งอยู่แค่ไฟติดแล้วก็มา ฮะ
เขาให้พี่ไปอยู่ไหนอ่ะ
เอฟ หนึ่งอะดิ
ออกไป เอฟ หนึ่ง
<laughs> ไปเลย ไปเลยวันนี้ได้เขาจะให้เราอยู่โอทุกคนไหมฮะ <laughs>
วันนี้น่ะอยู่นี่เขาก็เปิดให้อยู่ทุกคน
เอาเหรอ เปิดเปิดอะไรก่อนตอนนี้ ตอนนี้เปิดไฟก่อนไหม แล้วตอนนี้มืดมาก
การนั้นไม่ไปแต่การนี้ก็ยัง